Hey guys สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ เรายังอยู่กันในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอยู่กันที่บูธของทาง BMW หรือว่า Bayerische Motoren Werke นั่นเองค่ะนี่อยู่กับ The New ค่ะ ตัวนี้เป็น The New BMW ค่ะ 520D ค่ะ คันนี้เขาบอกว่าทำให้ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ดูน่าใช้แล้วก็เท่ขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรพิเศษบ้างแล้วก็นี่เลยค่ะ ราคาดูที่ราคานะ3,700,000ค่ะ 79,000 บาทตัวนี้ค่ะ มาพร้อมกับการใช้ตัว warranty นะ 3 ปีด้วยนี่ ก็สามารถมาดูได้ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ที่เมืองทองธานีค่ะเอามาดูตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยดีกว่า เพราะว่าทางฝั่งด้านหน้าตัวรถเนี่ยเขาได้ทำตัวกระจังด้านหน้าตรงนี้ให้ดูใหม่ขึ้น ตัวนี้ สังเกตเห็น ทุกคนคงสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหม จากที่ถามมานะ เขาบอกว่าตัวนี้เหมือนทำให้ปรับโฉมให้ออกมาดูเท่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความเสริมตัวที่เป็น Mild Hybrid เข้ามานั่นเองค่ะ ตัวนั้นจะเป็นการใช้ ไม่ว่าจะเป็นการอัตราเร่ง เพื่อทำให้อัตราเร่ง smooth มากยิ่งขึ้นด้วยนี่ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 197 แรงม้าด้วยค่ะ 400 นิวตันเมตร สวยไหม ตัวนี้จะเป็นสีดำนะ ตัวกล้อง 360 องศาด้วย เป็นกระจังหน้าเป็นแบบดำล้วนๆเลยนะ เหมือนจะมีตัวไฟเล่นไฟด้านในตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ถึง 6 จุดด้วย เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งของไฟกันบ้างดีกว่า เพราะว่าไฟหน้าเขาบอกว่าก็เป็นไฟที่ใหม่มากเหมือนกัน ใหม่ยังไงก็นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของตัวไฟหน้าที่มีไฟ daytime เส้นเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ด้านในจะมีแสงสีน้ำเงินด้านในด้วย นี่จะเขียนว่า BMW LED ค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบ LED ทั้งหมดเลย มาต่อกันที่ฝั่งด้านข้างของตัวล้อยางกันบ้าง ในตัว Series 5 คันนี้หรือว่า 520D ค่ะ นี่เขาได้ทำตัวสเปคยางเพิ่มขึ้นมาด้วย เป็นขนาด 20 นิ้ว 245/40 หรือ 40 R 20 ตัวนี้ทำให้ตัวเข้ากับตัวบริเวณซุ้มล้อด้านข้างได้เท่มาก แล้วก็ทำให้ตัวยางใหญ่มากยิ่งขึ้นด้วย ตัวนี่คาลิเปอร์เบรกเป็นสีแดงตามสไตล์เลย แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของทางนี่ค่ะ นี่เห็นไหมที่เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดง แล้วก็มีตัว M ด้านข้าง มีด้านในของตัวล้อด้วย แล้วก็ตัวดุมล้อสัญลักษณ์ของ BMW ค่ะแล้วบอกว่า เท่นะ มันเป็นก้านที่สวย ด้วยความที่แบรนด์นี้เขาทำรถออกมาได้สวยอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นแบบว่า ตามลักษณะการใช้งานของตัวรถด้วย จะเป็นวัยรุ่นก็ได้วัยทำงานก็ได้ หรือว่าจะเป็น สำหรับพ่อแม่ก็ได้อีกด้วยเออนี้อาจิว่าโอเคนะ แล้วสวยด้วย แบรนด์นี้พี่ชายอาจิบอกได้เลยว่าขออิงนิดนึง เพราะว่าพี่ชายเขาชอบแบรนด์นี้มาก มาที่ฝั่งของกระจกมองข้างกันบ้างค่ะนี่ไฟเลี้ยวของเขามันจะแนบชิดกับตัว กระจกเลย แล้วก็จะมีตัวกล้องด้านข้างค่ะ ตรงนี้ นี่มีระบบเตือนมุมอับสายตาเปลี่ยนเลนให้อ่ะแล้วก็ตัวเปิดประตูค่ะ ก็พรีเมียมแหละ นี่เวลาดันดันขึ้น แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของกุญแจ keyless มาด้วยนี่สวย นะมาต่อทางฝั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวจับมันก็จะเป็นแบบระนาบเดียวกันกับตัวประตูด้านข้างเลยนะนี่เห็นเสาไหมด้านหลังก็จะเป็นสีดำด้วยนี่ตัวทั้งหมดเลยการตกแต่งด้านหลัง แล้วก็ข้างหลังค่ะ มีสัญลักษณ์ของเลข 5 เข้ามาด้วย นี่เลย มาดูล้อด้านหลังดีกว่า เพราะว่าด้านหน้าก็เห็นว่ามันใหญ่แล้วก็เท่ไม่ได้เกินซุ้มล้อออกมานะ ฝั่งด้านหลังก็ไม่ได้เกินเหมือนกันตรงด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะมีสัญลักษณ์มีอะไรมาให้ สเปคยางก็ ข้างหน้า 245 40 R 20 ข้างหลังจะเป็น 275 35 R 20 ขนาดยางจะไม่เท่ากันทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่จะไม่เท่ากันนะ แล้วก็ให้ดูด้านหลังด้วย มีตัวคาลิปเปอร์เบรกตัวดิสเบรกนะ เป็นสีแดงแล้วก็มีสัญลักษณ์ของตัว M ด้านในค่ะ ไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ ทางฝั่งด้านท้ายของตัวรถด้านนี้ค่ะ นี่มีสัญลักษณ์ BMW นี่ 520D สัญลักษณ์ตัวนี้ปกติอาจิก็จะเจอเป็นโครเมียมนะ ตัวนี้จะเป็นสีทึบ สีทึบด้านหลังไฟด้านท้ายสวยนะ เป็น LED เต็มรูปแบบเลย เป็นเส้นขีดสีแดง 2 ขีด แล้วก็จะมีตัว ducktail เล็กๆค่ะ ด้านหลังตรงนี้ นี่สีดำ มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 6 จุด ด้านหน้า 6 ด้านหลังก็มีมาให้ 6 เหมือนกัน กล้องช่วยถอยจอดค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นประตูสัมภาระท้ายไฟฟ้า แต่มันจะเด้งขึ้นให้เลย ไม่มีเสียงแบบตีดตีดตีดนะ จะเด้งขึ้นให้เราอัตโนมัติเลย ห้องเก็บของกว้างมาก สัมภาระด้านหลังกว้างมากค่ะ พับเบาะได้นะ สามารถพับเบาะของตัวที่เท้าแขนใช่ไหมเพื่อที่จะหยิบของด้านในได้ด้วย ปิด ไม่มีเสียง เงียบมาก นี่ กึ๊บให้เราเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ไปดูภายในกันด้วย เพราะว่าภายในอ่ะเขาก็บอกว่ามันสวยมากเหมือนกัน นี่ภายในเขาก็สวยเหมือนกัน ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมขึ้นไปได้เลยขออนุญาตนะคะ นี่ ก็ขึ้นมาทางด้านในได้เหมือนกัน เราก็ขึ้นลงแบบ ผู้ดีนิดนึง <laughs> จะบอกว่าผู้ดีนิดนึง นี่
ด้วยการตั้งค่าของที่รองรับบั้นเอว สามารถผ่อนคลายกระดูกสันหลังส่วนเอวได้
เขามีเสียงด้านในด้วยนี่เขามีเสียงเหมือนจะเป็นวิดีโอหรือวิดีทัศน์ด้านใน
ปรับที่รองรับบั้นเอว
ซึบซึบซึบ
ให้ส่วนโค้งของพนักพิงที่นั่งของรูปร่างของร่างกายสัมผัสตามได้
เข้ามานั่งด้านในค่ะ นี่
และรองรับเล็กน้อย
อึ๊บ จะบอกว่านั่งได้สบายมากค่ะ ด้วยความที่เขาทำออกมาให้มันใหญ่ขึ้น
ด้วยการตั้งค่าของความกว้างของพนักพิง
กว้างขึ้น เนี่ย ทุกคนจะบอกว่า
สามารถปรับการรองรับด้านข้างของที่นั่งให้ได้ดีที่สุดเช่น
มันรองพอดีน่องอาจิเลยแล้วก็ตรงสรีระด้านหลังของอาจินั่งได้สบายมากๆเลยค่ะ
ในการเข้าโค้ง
ถือว่าดี
ปรับความกว้างของพนักพิง
ที่เท้าแขน
ให้ที่นั่งมีการรองรับด้านข้างได้สะดวกสบาย
นี่ค่ะ นั่งได้แบบพอดีสบายโดยที่ไม่ต้องแบบว่าขยับต่อใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วก็จะมีช่องวางขวดน้ำ ที่ให้มาแบบว่าพอดีด้วย จับหยิบได้พอดีเลยค่ะ นั่งได้สบาย อันเนี้ยโอเคเลย
ด้วยการตั้งค่าของความเอียงของที่นั่ง
ฝั่งทางด้านหน้าที่อาจินั่งอยู่ไม่ว่าของผู้โดยสารหรือว่าทางด้านหน้าตรงนี้ค่ะตรงนี้จะมีตัวพอร์ต
สามารถช่วยให้สามารถปรับต้นขาให้เท่ากันได้
Type C ให้ใช้แยกกันเลย แล้วก็จะมีตัวไฟ
ปรับความเอียงของที่นั่ง
ด้านในให้เป็นไฟ ambient light ที่เป็นสีน้ำเงิน
ให้ผิวของเบาะนั่งเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ฝั่งด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีตัวปรับ เนี่ยค่ะ ตัวเปิดระบบแอร์ของผู้โดยสารตอนหลังนะ
และให้ต้นขา นั่งอยู่บนที่รองรับต้นขาได้อย่างสะดวกสบาย
แบบนี้จะเป็นแบบอัตโนมัติปิดการใช้งานได้ ปิดการใช้งานได้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้เลยของผู้โดยสารตอนหลังนะ แล้วก็จะมีตัวพอร์ต Type C ให้ใช้อีก 2 พอร์ต
ด้วยการตั้งค่าการปรับมุมพนักพิง
มีตัวช่องปรับอากาศให้
สามารถคลายกล้ามเนื้อและหมอนรองกระดูกได้
แล้วก็นี่เลยค่ะ นี่มากันที่ฝั่งด้านนี้ นี่ทางฝั่งด้านนี้
ตั้งค่าการปรับมุมพนักพิงให้อยู่ระหว่างลำตัวและต้นขา
ด้านหลังก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวลำโพงค่ะ ที่ให้มาในตัวซีรีส์ 5หรือว่า 520D เนี้ย
ให้สามารถอยู่ที่ประมาณมุมขวาและข้างได้อย่างสะดวกสบาย
จะเป็นลำโพงของ Harman Kardon เลยนี่ให้ Harman มาเลยนะ มีม่านให้ มีตัวให้ เวลาเปิด นี่ค่ะ
รถยนต์สามารถใช้งานให้ปลอดจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เฉพาะที่และแทบจะไร้เสียงโดยระบบขับเคลื่อนที่เป็นไฟฟ้า
สวยนะตัวเปิดเขาทำออกมาเป็นแบบ สวยแบบนี้เลย ที่เท้าแขนจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ด้านในเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งด้านนี้กัน นี่ ก่อนที่จะพาไปด้านหน้าจะให้ดูด้านนี้ โทษโทษโทษค่ะนี่ค่ะ ก็ถ้าเป็นในตัวนี้ก็จะเป็นรองรับน้ำมันดีเซลแล้วก็มีสาย AdBlue ด้วยนี่ค่ะ ก็สามารถใช้งานด้านนี้ได้ ฝั่งด้านนี้เมื่อกี้ให้ดูด้านนู้นไปละ ด้านนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเลข 5 ด้านหลังมาด้วยเหมือนกัน ปิดให้สนิทแป๊บนึงนะ มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ นี่ก็จะมีกุญแจ keyless มีไฟส่องสว่างด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่ฝั่งด้านในจะบอกว่า
สัญญาณอะคูสติก
ถ้าเป็นด้านหน้าเมื่อกี้ลำโพงด้านหลังจะเป็นขนาดใหญ่
และจอแสดงผล Ready ในแผงหน้าปัดแสดงสถานะพร้อมขับ
ด้านหน้าจะเป็นตัวสัญลักษณ์ของ Harman Kardon แล้วก็จะมีลำโพงเล็กๆด้านล่างตรงนี้ค่ะ เป็น touch นะ
ใส่ตำแหน่ง คันเกียร์
Memory Seat
D หรือ R
ล็อกรถปลดล็อกแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแสงสีน้ำเงิน
สำหรับการขับขี่
ด้านใน มีตัวปรับกระจกพับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้า มีตัวเปิด
ในระหว่างการขับขี่ การกู้ให้พลังงานกลับคืนมาใหม่ช่วยทำให้มั่นใจได้ว่าเมื่อมีการเบรกจะสูญพลังงานน้อยมากเป็นพิเศษ
สัมภาระท้ายแล้วก็ ช่องวางขวดน้ำตรงนี้ ด้านในกันค่ะ ทางฝั่งด้านในนะ จะบอกว่า
ในขณะที่รถยนต์ช้าลง
นี่ เห็นไหม
มอเตอร์ไฟฟ้า
นี่ค่ะ มันจะมีตัวที่เขาบอกว่าเมื่อกี้เนี้ย มันจะเป็นเหมือนมอเตอร์ไฟฟ้าใช่ไหม แล้วก็นี่ตัวเบาะที่อาจิชอบ คืออันนี้เขามีตัวเบาะรองน่องให้ แล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้า นี่เบาะไฟฟ้า smooth ทุกคน มันเป็นการเลื่อนที่เป็นแบบเลื่อนไม่เลื่อนแบบเบาๆ นุ่มๆ สบายๆ ปรับเอนปรับเลื่อนสบายมาก มันค่อยๆ ปรับอ่ะ มันไม่ใช่แบบอืดอ่ะ แต่มันแบบมันเป็น feel ความรู้สึกแบบนุ่มอะค่ะ แล้วมาที่พวงมาลัยนะ พวงมาลัยก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะด้านหลังอะจะถ้าในความรู้สึกของอาจีมันจะเป็นแบบสปอร์ตเนาะ เพราะว่ามันมี paddle shift ด้านหลังให้ มีปุ่ม multifunction ให้ ก็จะเป็นแบบ touch เหมือนกัน มีการใช้งานเหมือนจอยสติ๊กเลย แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ BMW ที่พวงมาลัย ขอดูก่อนนะว่าที่พวงมาลัยเป็นแบบปรับตัวก้านแบบไฟฟ้าค่ะ จะมีตัวก้านเล็กๆ ด้านในให้เราปรับปรับลง ปรับเข้าหาตัวแล้วก็ปรับด้านนี้ค่ะ แล้วก็ที่ความรู้สึกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่สปอร์ตอย่างเดียว ตรงนี้มันเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ให้ดูเหมือนเราขับ เหมือนจะขับอะไรสักอย่างเหมือนเครื่องบินนะ เหมือนเป็นจอยที่แบบเท่อะนี่ แล้วก็สามารถใช้งานตัวก้านด้านหลังได้ค่ะ ทั้งของตัวหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอโค้งนะ เราจะเห็นว่าข้างหน้าตรงด้านนี้จะเป็นตัวหน้าจอที่เป็นดิจิทัล แล้วก็บอกการใช้งานเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการน้ำมันการขับขี่ค่ะ หรือว่าจะมาที่ฝั่งด้านหน้าก็ได้ เดี๋ยวให้เราดูอันนี้ก่อน นี่จะมีปุ่มฟังก์ชันการใช้งาน นี่ค่ะสัญลักษณ์ต่างๆ ด้านหลังนี่มี paddle shift ไฟเลี้ยวด้านซ้าย แล้วก็ตัวก้านค่ะ ตัวก้านที่บอกว่าเวลาปรับพวงมาลัยนี่ปรับดันขึ้นดันลงได้ แล้วก็มาที่จอกลางแล้วก็ภายในกันบ้าง ถ้าเป็นจอกลางตรงด้านนี้จะเป็นจอกลางที่เป็นแบบ curve เป็นโค้งอ่ะ เป็นตัวโค้งให้เราได้ใช้ง่าย ๆด้วย เวลาเราขับคนเดียวเนาะเราก็ขับคนเดียวได้สบายเหมือนกัน เพราะว่าตัวหน้าจอมันจะพอดีกับทางผู้โดยสารกับคนขับทางด้านคนขับมากกว่า แต่ถ้าผู้โดยสารจะใช้เราก็สามารถดูได้จากตรงด้านนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้หรอก ถ้าอย่างอาจีอะอาจีไม่ได้ใช้หน้าจออาจีจะนอน แล้วก็ตัวไฟค่ะ ด้านนี้ก็จะมีตัวไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารหรือไฟ ambient light นี่แหละ ก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินสวยๆ ข้างล่างมีอะไรให้ใช้ นี่มีฟังก์ชันให้ใช้ด้านนี้ ก็คือตัวช่องปรับอากาศ ตัวเวลาเราจะปรับอ่ะ เราสามารถปรับด้านเนี้ยเล็กๆ อย่างเงี้ยได้ เออ น่ารักจัง ฝั่งด้านล่างก็จะมีตัวแท่นชาร์จให้ มันจะมีมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าแสง อาจจะมืดไปนิดนึง ทางฝั่งทางด้านล่างค่ะ ตรงนี้ก็จะมีช่องวางขวดน้ำให้ มีพอร์ต Type C ด้านบนตรงนี้ให้ใช้งาน แล้วก็ด้านในตรงนี้ พี่เขาบอกมาว่ามันเป็นคริสตัลใช่ค่ะ ตรงนี้ นี่มันเป็นคริสตัลแล้วก็ตัวการใช้งานเนี่ยค่ะ นี่ เวลาจะใช้หยิบใช้แบบนี้อุ้ยอันเนี้ยสวยแล้วก็พรีเมียมจริง ๆ คือ อาจจะเป็นสไตล์มินิมอลก็ได้สำหรับผู้หญิง นี่เขาก็จะเป็นแบบว่าสวยๆ มาแบบนี้เลย มีฟังก์ชัน มีตัวกล้องที่ให้เราได้ดูเป็น touch แบบนี้ค่ะ นี่กล้องตัว curve มา นี่มีช่องวางของด้านในให้เป็น สักหลาดอย่างดีเลย วัสดุอย่างดีนะ แล้วก็จะมี power outlet charge ด้านในให้ มีไฟส่องสว่างให้ค่ะ เบาะฝั่งด้านนี้มีที่รองน่องให้เหมือนกัน แล้วก็ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย นี่ให้แบบเบาะไฟฟ้านุ่มนะ เบาะนุ่ม ปรับได้ smooth เลยค่ะนี่ด้านหลัง ใช้งานได้ smooth แล้วก็จะมีตัวที่รองน่องมาให้ อ่ะ ปะ นี่ก็จะเป็นภายใน อุ้ยเดี๋ยว เรายังไม่หมด เราต้องให้ดูด้านบนด้วย ด้านบนจะดูล้ำนิดนึง ใครที่ดูหนังไซไฟหรือว่าในยานอวกาศ ตรงเนี้ย มันเหมือนอยู่ในยาน Star Trek ได้ไหมหรือว่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย นี่ มันจะอยู่ด้านเนี้ย แล้วก็จะมีตัวกล้อง มีตัว SOS มีไฟส่องสว่าง เออ มันสวย ที่บังแดด ที่บังแดดก็จะมีกระจกแล้วก็ไฟส่องสว่างให้ค่ะ ทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางฝั่งของคนขับ เท่นะ อันนี้เท่ ข้างบนตรงนี้ไฟตรงนี้เท่มาก ไปดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูสรุปด้านหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปกันค่ะ นี่เวลาลงขึ้นลงก็ให้มันขึ้นลงได้สะดวกด้วย นี่ ไปทางฝั่งด้านนู้นกัน นี่กับตัวซีรีส์ 5 หรือว่า The New BMW 520d ค่ะ นี่เลยตามสเปคที่เขาให้มาแบบนี้เลย เป็นตัว M Sport Pro แล้วก็ Engine เครื่องยนต์ค่ะที่ให้มาก็จะเป็นตัว BMW Twin Power Turbo ด้วยนี่แล้วก็ตัว Max Power อยู่ที่ 197 แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร แล้วก็จะมีตัว ราคาด้านนี้ 3,779,000 บาทค่ะ พร้อม warranty 3 ปี หรือตัว BSI นั่นเองค่ะใครที่อยากจะเข้ามารับชมก็มารับชมได้ที่บูธของทาง BMW ได้เลยค่ะ วันนี้ เราจะไปบูธไหนกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปรับชมกันด้วยอ่ะแล้วก็นี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ กับตัว The First Ever BMW iX2 นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นไฮไลท์ภายในงานภายในบูธ BMW ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปบูธไหนกันต่อ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ